ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สามมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาให้พี่น้องเลือกซื้อเลือกชมกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นงัวมากหนามากตาหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องครับ ราคาก็ตามเกรด ตามไอ้ ความงามของงัวครับพี่น้องครับ ก็สิว่าเป็นหม่องราคาขายเด้อครับพี่น้องครับงัวทั้งคอกเฮานี่บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรทางคอกก็จะส่งให้ทั่วประเทศไทย แต่ต้องมีค่ารถเพิ่มถ้ามันไกลจากสองร้อยกิโลเมตร ให้เข้าใจตามนี้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่าง หม่องใดจุดใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปเลยนะครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าจุดนั้นตัวนั้นบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับอาบริหารมาเมืองวัวครับชุดที่หนึ่งนี่เป็นชุดวัวไทยพื้นบ้านชุดห้าตัวครับ ประกอบด้วย แม่ลูกผู้ งัวลูกแรกสองโคมแล้วก็แม่แยกลูกหนึ่งตัว อ่ะตัวแม่แยกลูกนี่สีมีตำหนิ เมื่อกี้นี่เอางัวมาลงรถงัวหลายตัวไปแหย่กันใส่เหลี่ยมเสาลำหุ่นครับ เขาได้แตกข้างนึงแต่ว่าก็บ่มีบ่มีปัญหาอย่างครับเกี่ยวกับการเลี้ยงดูประกันให้บ่ตายครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้เงาไก่หัวตะได้ลูกมาตัวเดียวครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้วก็แม่ลูกผู้งัวลูกแรก แล้วก็แม่แม่ลูกผู้งัวลูกแรก อ่าแม่นี่ลูกสี่อายุสามสี่เดือนแม่นี่ลูกสี่อายุเข่าสองเดือน เจ็ดความสูงแม่ก็ อยู่ร้อยสิบห้าไปหาร้อยยี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนี่ราคาขายครับ เอาไปสามหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ครับนี่ขายราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับ ซื้อแม่แถมลูกครับพี่น้องครับไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้เง่าไก่ครับพี่น้องครับ นี่ครับราคาเราเล่ากันไปเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ มานี่มามึง ชุดที่สอง สายเลือดดีขึ้นมากครับพี่น้องครับผู้ใดหางัวบามันแม่ลูกเมียเลี้ยงครับพี่น้องครับ นี่ครับกินนมอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกแม่โบดครบเครื่อง ลูกสาวอายุเดือนกว่าตัวบางไงครับพี่น้องครับน้ำนมแม่ดี นี่ครับขายตามเจตตามเนื้อผ้าเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่แข้งขาใหญ่ดูกใหญ่ อ่านี่แม่โบดลูกโบด สำหรับคมนี้เอาไปสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับหมองขายนะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ก็ตามเจตมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับหน้าตาดีหัวโล้นนี่ครับพี่น้องครับหัวโล้นธรรมชาติ นี่มันจะชัดเนี่ยบามันเนี่ยบามันพันหูสันพร้อมครับพี่น้องครับเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เลยครับพี่น้องครับ อ่ะ วันนี้เมืองชุดที่สามครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลูกสาวอยู่สามเดือนกว่า ครับเป็นแม่ อ่า แม่เพิ่นที่เป็นไทยกลางผ้าบามันเหรอครับพี่น้องครับลูกสาวเป็นลูกผสมบามัน สำหรับคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ ขายตามเจตตามเนื้อผ้ามันแหละครับพี่น้องครับ ท่านใดมองหาก็ลองพิจารณาเมืองเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ อ่า มีตัวนี้พอเป็นงัวเนื้อห้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปนํหรือว่าซื้อสุดใดสุดหนึ่งอยากได้งัวเถิกติดไปนํครับนี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ขายในราคา เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับงัวเนื้อตัวนี้ครับตัวเถิกเนี่ย ห้าพี่น้องอยากได้ไปขุน อ่าสมมติว่าซื้อชุดนี้เราเอองัวเถิกไม่น้ำเนี่ยประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมบ่เปิดแบงค์ผมผมขายเนื้อก็ได้ไหมครับผมจะบอกบอกตามตรงนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ สียกสีแยกชุดใดใส่กันก็ลองคิดทบทวน ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับ เพราะว่านิสัยงัวดีเหมือนแหละครับตัวใดบ่ดีผมส่งลงขาสารเลยครับพี่น้องครับคือยังเมื่อวานที่ผมไทยพ่อแม่พี่น้องเมือง นี่ครับ งัวจับใบได้งัวเลี้ยงได้ครับพี่น้อง แล้วก็อย่างที่ผมเน้นย้ำทุกคลิปด้วยครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อนี่ ท่านก็ต้องปรึกษาพ่อแม่ลูกเมียผัวเมียปรึกษากันปรึกษากันภายในครอบครัวได้ครับพี่น้องครับ เห็นดีน้ำกันก็ยังค่อยซื้อสถานที่พร้อมเงินพร้อมครอบครัวพร้อมโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่พร้อมนี่อย่าซื้อไปเด็ดขาดครับพี่น้องครับซื้อไปแล้วมันผิดกันกินข้าวน้ำกันบ่แซ่บผัวเมียเถียงกัน ผู้ไปส่งงัวจงผมไปส่งงัวนี่ก็บ่สำบายใจไหมครับพี่น้องครับผู้ผัวอยากได้ผู้เมียบ่อยากได้ผู้เมียอยากได้ผู้พ่อให้อยู่หลังบ้านเหมือนครับพี่น้องครับมักให้มันมักน้ำกัน เพียบพร้อมน้ำกันครับพี่น้องครับอันนี้เว้าเว้าแบบความเป็นจริงครับพี่น้องครับเว้าแบบความเป็นจริงในยุคสมัยนี้ อ่า มันต้องเอาความเป็นจริงเว้ากันครับพี่น้องนี่ครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ